คอนเทสซีคีวคอนเทสโฮเทลเซราวันอัลฟาเดลเวอร์คอนเทสเอ็กโคทูไฟชาลีโฮเทลปาป้าเอ็กโคทูไฟชาลีโฮเทลปาป้าถูกต้องไหมครับครับเอ็กโคทูไฟชาลีโฮเทลปาป้าห้าเก้าโอเคศูนย์สามครับขอบคุณ okay, ครับเอ็กโคทูไฟชาลีโฮเทลปาป้าห้าเก้าห้าเก้าโอเคศูนย์สามครับโฮเทลเซราวันอัลฟารเอ a l p h a a l า h a a l p h a าเอ็โคทูอัลฟาอัลฟาอัลฟาคอเซสเอ็โคทูไฟชารีโฮเทลปาป้าเอูารปปรับชั้ได้59า OK, k 0 4อเคู่คะครับ e อทูไฟชารีโฮเทลป้าป okay. ้าคอทูเ2เว่น a ออัลฟาอัลฟารับได้59เช่นกันโอเคศูนตามวีอครับ q s ส7 3 5. เอ็กโคทูวิตกี้ไมอินเดีย e c ็กโควิตกี้ไมอินเดียลอรย์ูไฟชาลีโฮเทลป่าป้าครับเอ็กโคทูไฟชาลีโฮเทลปาป้าเรียใครับครับเอ็กโคทูไฟชาลีโฮเทลป่าป้ารับเอ็กโคทูทูวิสกี้ไมอินเดีย59าานีประจำที่ครับผ네ิดโลเคเตอร์โอเคศูนย์สครับ ับมาถึงลบลเกียเก,ยเกยระดับ5นะครับ5กาเช่นกันนะครับ็ดูวิสกีไมอนเดียรับท่านนะครับเจนาฬิกา3นา,าทีครับเจ็โคดเจ็โคดูไฟชาลีโอเ,โโอเโทลปาป้าเอกโคดูวิสกีไมอนเดียขอบคุณครับครับคีวเอ็เจ็ขอบคุณครับ ตีคิวคอนเทสตีคิวคอนเทสเอ็กโคทุไฟชารีโฮเทลปาป้าตีคิวคอนเทสโฮเทลเเซียร์วันตูลูโฮเทลยังกี้เอ็กโคทุไฟชาลีโฮเทลปาป้ารับท่านได้ห้าเก้าโอเคถ unt สามครับผมสวัสดีครับพี่กุฎุไฟชารีโฮเทลปาป้า เลลวันรูรูโฮเทล,ลยกกังกีโอเคศูนย์สี่โฮเทลอัรฟ้าครับวันี้ปีนี้ไม่ได้ลงครับภารกิจนานแน่นขอบคุณมากครับโชคดีครับเจ็ดสิบสามครับครับขอบคุณเช่นกันครับคิววเอเจ็ดสิบสามติคิวคอนเทสติคิวคอนเทสจากเอโคถูกไฟชาลีโฮเทลปาป้าติคิวคอนเทส Est, est, ติ Papa, c fight, op, My, Papa, ิวคอนเทสติคิวคอนเทสจะเอกโคทูไฟชาลีโฮเทลป้าป้าติคิวคอนเทสเอโคทูไฟกอบไม้ยูนิฟอร์มเอกโคทูไฟชาลีโฮเทลป้าป้ารับท่านได้49โอเคตุนสามคิวเอสแอลครับ